ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบ้าน ไม้นะครับความสวยงามของบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นนะครับที่อยู่ใน อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในเลยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นนะครับเป็นบ้านชมผึ้งนะครับ ที่ทาสีขาวสวยงามมาก มี ห้องเล็กๆที่อยู่ด้านบนนั้นครับมีหน้าต่างกับด้านหน้านั้นนะครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่า คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านชมผึ้งก่อนนะครับทาสีขาวด้านหน้านั้นมีระเบียงนะครับมีม้านั่งที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็มีที่เป็นราวเหล็กนะครับที่อยู่ด้านหน้า ทาสีขาวนั้นสวยงามมากเลยนะครับ บ้านชมผึ้งนะครับโครงเป็นโครงเหล็กนะครับกันวาไนนะครับที่มีความแข็งแรงและก็ทนทาน สูงนะครับภายใน บุด้วยไม้สนนะครับที่เป็นไม้สนลายสวยงามที่สั่ง ตรงมาจากต่างประเทศเลยนะครับด้านนอกนั้นฝาไม้เชอร่านะครับห้องน้ำ ในห้องน้ำด้านในมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับมีสวิตช์ไฟให้เดินสายไฟไว้นะครับ ภายในนั้น ยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็เห็นความสวยงามของฝาที่ใช้ไม้สนนะครับเป็นลายไม้สนที่เป็นลายธรรมชาติเลยนะครับ ด้านนอกนั้นเป็นไม้ฝาเชอร่านะครับที่มีความสวยงามอยู่ในตัวของไม้ฝาเชอร่าแล้วนะครับ เราทาสีขาวเข้าไปเนี่ยทำให้บ้านชมผึ้งโดดเด่นมองมาแต่ไกลๆเนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับหน้าต่าง3ช่องนะครับที่อยู่ด้านนู้น ภายในนะครับหลังคาให้ท่านผู้ชมชมนะครับที่เป็นโครงเหล็กของกันวาไนนะครับที่มีความแข็งแรงทนทานวัสดุที่ มีอายุการใช้งานอย่างยาวนานเลยนะครับด้านนอกเราจะเห็น ชั้นบนนะครับที่มีช่องหน้าต่าง2ช่องนะครับ เป็นการออกแบบของลูกค้าความต้องการของลูกค้านะครับด้านหน้า ม้านั่งนะครับกับราวเหล็กนะครับที่ สวยงามมากนะครับที่อยู่ด้านหน้านั้นสามารถที่จะนั่งชม หรือว่านั่งพักผ่อนชมบรรยากาศนะครับเย็นๆ ผมว่าถ้าเรานี่ซื้อไป ทำเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นที่พักที่อยู่ในสวนในไร่ผมว่า บ้านขนาดนี้กระทัดรัด โหเหมาะสมเหมือนกันนะครับ ภายในนะครับหน้าต่างด้านซ้ายนั้น3ช่องเลยนะครับ3บานเลย มีห้องน้ำในตัว ด้านบนสามารถขึ้นไปนอนได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำบันไดไว้นะครับแต่ว่าให้ท่านผู้ชมชม บรรยากาศภายในไปก่อนนะครับ รอบๆภายใน พื้นที่กว้างขวางมากนะครับ หน้าต่างอีกด้านหนึ่งก็มีอยู่2บานนะครับผมว่าให้แสงสว่าง ภายในนี้โหได้อย่างเพียงพอเลยนะครับ กับ สวิตช์ปลั๊กไฟนะครับติดตั้งไว้ให้แล้วสายไฟเดินไว้ให้ เราสามารถที่จะติดตั้งพัดลมดูดอากาศแล้วก็เครื่องทำ น้ำร้อน นะครับเครื่องสุขภัณฑ์ ภายในห้องน้ำได้เลยนะครับ ครับ บ้าน ชมผึ้งนี้นะครับอยู่ที่ราคา 350,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจ อยากจะเข้ามาชมหรือว่า โทรมาสอบถามนะครับคุณเอ็ดดี้เบอร์โทร 0874509988 นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านคำบงตำบลสะอาดนะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ด้านนอกตรงนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ที่หลังใหญ่มาก นะครับตอนนี้ก็ อยู่ในระหว่างการดำเนินการ ก่อสร้าง อย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ นี่ครับเรามองไกลๆเนี่ยโหสวยงามมากนะครับบ้านชมผึ้งในดีไซน์ออกมาสีขาวหลังคา single roof นะครับที่สวยงามมาก ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับที่อยากจะเข้ามาชมบ้านไม้อินเตอร์ที่ขอนแก่นนะครับหรือว่าจะโทรมาติดต่อสอบถามสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ กับคุณเอ็ดดี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ผมยังมีคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ